ดวงรายวัน สิบแปด กรกฎาคม คนวันพฤหัส วันนี้คนวันพฤหัสนะครับ พบกัลยาณมิตรที่ดี มีคนช่วยเหลือ การงานนั้นเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร เจรจา การเป็นนายหน้าตัวแทน งานเอกสารงานข้อมูลต่างๆนะครับ เป็นงานที่ดีวันนี้ การทำงานนั้นเป็นกลุ่มเป็นทีม ทำกับคนรู้จักคนคุ้นเคย การงานมีเกณฑ์โปรเจกต์ใหม่ การทำงานร่วมกับบุตรและบริวาร มีเกณฑ์การเข้าสังคม ช่วยเหลือผู้อื่น การงานวันนี้แม้ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างเล็กน้อย การใช้เชาวน์ปัญญาไหวพริบ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เป็นสิ่งที่ทำได้ดีเลยครับ ส่วนในด้านการเงินนะครับ แม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่การเงินวันนี้หมุนเวียนคล่องหมุนเวียนดีนะครับ ในด้านความรักความสัมพันธ์วันนี้เข้าอกเข้าใจรู้ใจกัน ภาพรวมคะแนนอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนสีมงคลเสริมดวงประจำวันนี้นะครับ สีเด่นสีดีนั่นคือสีโทนส้ม แสด น้ำตาลเข้ม เทา สีผสม น้ำเงิน ฟ้า ขาว ครีม เหลืองนะครับ เลือกจากหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ส่วนวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงที่ดีนะครับ การดูแลพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่บุพการี ความกตัญญูคือสัญลักษณ์ของคนดีนะครับ รวมถึงการบริจาคปัจจัยช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวสัตว์พิการจรจัดครับ การให้ชีวิตใหม่กับสัตว์เป็นสิ่งที่ดีเลยครับ ส่วนเลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันนี้นะครับ เลขเด่นนั้นคือเลข สาม และ สี่ ครับ ส่วนเลขรองนั้นคือ หนึ่ง และ เก้า ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขกันมากๆครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ